จะมาวิ่งไปหลายปั๊มหมดแล้วจ้ะเขาเหมาไปหมด
สวัสดีครับผมตลกนกฮูกเชิญยิ้มนะฮะจากรายการช่อง500เรื่องราววาไรตี้วันนี้ครับเป็นวันดีมีโอกาสได้มาร่วม
โมทนาแก่คุณโยมทุกท่านนะครับที่ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่นะครับและเทลงไว้นะครับร่วมบุญกันนะครับ
ขบวนแห่ พระธรรมจักรองค์ที่ 129 นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ นะฮะฉะนั้นแล้ว
เปิดโอกาสให้คุณโยมนะครับ
ถ้าไม่ติดโควิด
ให้คุณโยมได้บูชาดอกไม้
นะครับก็ที่ผ่านมาคงได้เจอผม
นะครับแล้วก็ผ้าไตรแล้วตอนนี้ยอดสูงสุดขององค์พระแล้ว
นะครับแล้วก็ องค์ที่ 130 จังหวัดโคราชแน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็มาบอกบุญกันที่ได้เยอะ
นะครับในการบรรจุ ยอดพระเกศนะครับกับพระบรมสารีริกธาตุแต่เรามีอัญมณีถึง 9อย่างรองไว้ที่ใต้ฐานของพระบรมสารีริกธาตุเป็นสิริมงคลเป็นเกราะ
มีเงินหมื่น ผมไปวัดไหน เงินก็ถวายให้กับวัดนั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินหมื่นถวายให้กับวัด ปราสาท
วัดบ้านจาน
ป้องกัน ทั้ง 9 ชั้น
ปราสาทบ้านจาน
นะครับ
ครับ
นะครับจังหวัดสุรินทร์
จะทำการใด
ครับ
และ
ก็สำเร็จได้
เสร็จจากนี้ผมก็ไปบอกบุญทุกวัด
จะคิดสิ่งใดก็มุ่งหมาย
ใครอยากให้ผมไปร่วมงานที่ไหน
จะมีการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองจะคิด
ไม่มีค่าตัวครับผมไปด้วยใจล้วนๆ
ถึงลูกหลานคนข้างหลังก็เป็นได้
แล้วก็ เฟซบุ๊กของผมก็นกฮูก
นะครับก็มงคลทั้งนี้ให้คุณโยมทุกท่านนะครับ
เชิญยิ้มศิลปินสายบุญ เราไม่ใช้ความเป็นดาราไปเรียกค่าตัวทางวัด
ที่อัญมณีทั้ง 9 อย่างนั้นได้อธิษฐานนะครับ
ถ้าอยากจะไปร่วมไปได้เลยครับไปเสร็จแล้วเงินที่เราเดินบอกบุญก็ถวายให้กับทางวัดนี่คือเจตนารมณ์ของผมนะจะได้มากได้น้อย
ใครยังไม่ได้ใส่นะครับเชิญนะครับ
ไม่ใช่อยู่ที่ ต้องกำหนดอยู่ที่คนเยอะคนมาก
ครับ
แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้
จะได้มีเงินแสนมีเงินหมื่นในกระเป๋าเหมือน
ผมมีเงินหมื่นถวายให้กับ
ไหลมาเหมือนสายน้ำทั้งสายบุญและสายทานที่ทำมาตั้งแต่เยาว์วัย
วัด ปราสาทบ้านจานนะครับเสร็จงานตรงนี้แล้วก็นำเงินถวายให้กับหลวงพ่อนะฮะสาธุครับ
จนปัจจุบัน
เชิญที่ไหนได้
สาธุนะครับ
เทวดา
นะครับ และตลกนกฮูกเชิญยิ้มหรือว่าท่านสุวรรณผู้ใจบุญนะฮะ จากช่อง 5 รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ออกทุกวันอังคาร
ไปฉันเพลนะครับหลวงพี่นะครับ ไปฉันเพลก่อนครับ
นะครับเปิดได้เลยช่อง 5บ่าย 2:30นะครับและฝากไว้ด้วยครับ
ที่ศาลาเลยครับไปฉันเพล
ช่อง คน
อ่ะมีใครไหมครับ
สุรินทร์ทีวี
คนสุรินทร์ทีวีครับ
คนสุรินทร์ทีวีนะฮะกดติดตามนะครับ
มีใครจะเอาทองใส่ได้ใส่เลยนะครับฝากไว้ได้เลย
อยากรู้เรื่องข่าวสารจังหวัดสุรินทร์ต้องกดได้เลยนะฮะ
เดี๋ยว
คน
นะครับ
สุรินทร์ทีวีนะฮะ
ทุก
ครับ
อย่าลืมฝากไว้ด้วยครับนกฮูกเชิญยิ้มครับ
อย่าง นะครับไม่ว่า
ครับขอบคุณครับพี่น้อง
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม